สวัสดีทุกท่านนะครับผมช่อง Big Survey นะวันนี้นะ วันนี้ผมมีเหรียญมาแจกนะครับเหรียญหลวงพ่อพัฒน์นะครับ เหรียญหลวงพ่อพัฒน์นะครับผม มาแจกทุกเหรียญนะครับที่เห็นอยู่ด้านหน้านี้นะครับ ที่เห็นสี่แถวนะครับ สี่แถวด้านหน้านี้นะครับสี่แถวนะครับ นะตั้งแต่ด้านบนนะครับลงมาถึงด้านล่างนะครับ แจกนะครับผม แจกทุกเหรียญทุกรายการนะครับ นะครับ แจกทุกเหรียญนะครับผมนะขอย้ำนะผมแจกให้ทุกเหรียญนะครับเป็นเหรียญหลวงพ่อพัฒน์นะครับ เหรียญสวยๆนะพิธีดีๆนะครับแล้วก็สร้างมา ตั้งแต่ปีสองปีที่แล้วนะครับถึงปีปัจจุบันนะครับ ปีหกห้านะครับ นะหลายๆรุ่นนะครับผมหลายๆรุ่นนะครับ นะครับเหรียญหลวงพ่อพัฒน์สวยๆทั้งนั้นนะครับพิธีดีๆใหญ่ๆทั้งนั้นนะครับ ทุกเหรียญนะครับผม นะผม แจกนะครับผมแจกทุกเหรียญนะครับแจกให้ลูกค้านะครับ แจกให้พี่ๆทุกท่านนะครับผมนะทุกเหรียญนะชอบเหรียญไหนทักมาได้นะครับ ชอบชอบเหรียญไหนทักไลน์ทักแชททักไลน์มาได้นะครับ นะครับ ชอบเหรียญไหนนะครับผมนะ นะ ชอบเหรียญไหนทักมาได้นะฮะทุกเหรียญนะครับแจกทุกเหรียญนะครับเพียงแต่ว่า ขอแค่ค่าส่งเท่านั้นนะครับนะ แจกทุกเหรียญแต่ขอแค่ค่าส่งเท่านั้นนะครับผมขอค่าส่งสามร้อยสามสิบสามบาทนะครับ ผมขอค่าส่งแค่สามร้อยสามสิบสามบาทนะครับทุกเหรียญนะครับผมทุกรายการนะ สมมุติพี่ปิดสองรายสมมุติพี่ อยากได้ฟรีสองรายการนี้นะ ก็รายการนี้ก็สามร้อยสามสิบสามบาทนะครับรายการนี้ก็สามร้อยสามสิบสามบาทนะแค่ค่าส่งนะครับผมนะขอแค่ค่าส่งนะ นะแต่ว่าแจกฟรีทุกเหรียญนะครับ นะอยากได้เหรียญไหนทักมาได้นะ ผมแจกให้ทุกเหรียญนะครับ แต่ขอแค่ค่าส่งแค่นั้นนะครับผมนะ ขอแค่ค่าส่งแค่นั้นนะครับ นะค่าส่งแค่ เลขเลขสามตองสามนะครับ นะครับขอค่าส่งแค่สามร้อยสามสิบสามบาทนะครับ นะ ราคาราคาพระนี่แจกฟรีนะครับผมนะแจกให้ฟรีเลยนะครับ นะครับอยากได้เหรียญไหนองค์ไหนนะครับทักมาได้นะครับ สวยๆอย่างนั้นนะหลวงพ่อพัฒน์นะครับ นะ นะครับ อันนี้ก็เป็นชินบัญชรนะครับ นะครับ ชินบัญชรนะครับผมเหรียญสวยๆนี่ครับไม่รู้ ถ้าพี่ๆท่านใดชอบสะสมหลวงพ่อพัฒน์นะจะรู้จักนะเหรียญชินบัญชรนะครับ ออกมานี่ดังมากนะ นะตอนนี้ก็ไม่มีให้เช่าบูชาแล้วนะ เหรียญชินบัญชรนะครับ เจ้าสัวชนะจนนะครับ แล้วก็อำนาจวาสนาบารมีร้อยปีหลวงพ่อพัฒน์นะครับเป็นพญาครุฑนะครับผมเหรียญพญาครุฑนะครับ ด้านหลังเป็นท้าวเวสนะครับด้านหน้าเป็นพญาครุฑนะ แล้วก็เจ้าสัวชนะจนเหมือนกันนะครับอันนี้ นี้เป็นสร้างบารมีร้อยปีหลวงพ่อพัฒน์นะครับ ท้าวเวสสุวรรณนะครับ ด้านด้านบนเป็นท้าวเวสด้านล่างเป็นพระราหูนะครับ นี้ สามเค นะอันนี้ก็ราชันพันล้านนะครับ แต่ละเหรียญนี่พิธีดีๆใหญ่ๆนะ พิธีขลังๆทั้งนั้นนะครับผมนะเจตนานะครับผู้สร้างนี่ดังๆทั้งนั้นนะ นะครับเหรียญพญาครุฑนะ ราชันพันล้านในรุ่นแรกนะ ราชันหมื่นล้านในรุ่นที่สองนะครับ สังเกตว่ารุ่นแรกนี่จะเป็น หลวงพ่อพัฒน์ครึ่งองค์นะ รุ่นที่สองนี่จะเป็นหลวงพ่อพัฒน์นะครับด้านบนเป็นหลวงพ่อเดิมนะครับ นะแบบพุทธซ้อนนะครับผมนะ รุ่นแรกกับรุ่นสองนะราชันพันล้านกับราชันหมื่นล้านนะ อันนี้เป็นจิกโขปากน้ำโพนะครับ จิกโขปากน้ำโพนี่เป็นของนายแอดคาราบาวจัดสร้างนะ อันนี้ก็เป็นรัตนาโชคนะครับผมรัตนาโชค ของพี่เอกนะครับทีมงานพี่เอกเมืองเหนือนะครับผม นะทีมงานมีชื่อเสียงนะแล้วก็เหรียญนี่สวยนะสร้างเหรียญสวยนะหลวงพ่อพัฒน์นะ นี่ก็สร้างน้อยด้วยนะครับ นะเหรียญสวยนะทุกเหรียญเลยนี่ก็โรยรับทรัพย์นะครับผม นะชื่อแต่ละเหรียญแต่ละรุ่นนี่เป็นมงคลนะครับ เป็นมงคลทุกทุกเหรียญทุกรุ่นเลยนะ นะอันนี้ หลวงพ่อพัฒน์เหมือนกันนะครับ เนื้ออโนไดนะผมนะเป็นแบบพุทธซ้อนนะครับผม เหรียญพุทธซ้อนนะหลวงพ่อพัฒน์หลวงพ่อเดิมนะ อันนี้พยัคฆ์เสือหัวขาดนะครับ นะนี่เป็นหน้ายักษ์นะครับ หลวงพ่อพัฒน์ทั้งหมดเลยนะผมนะทุกเหรียญทุกรุ่นนะครับ ผมว่าพี่ๆน่าจะรู้จักอยู่แล้วนะเนี่ย นะชอบเหรียญไหนทักมาได้นะ เหรียญนี้ก็สวยนะครับผมนะเหรียญนี้ก็สวยเหลือเกินนะลงยาแดงนะครับ หน้าหลังเลยครับ ด้านหน้าเป็นหลวงพ่อพัฒน์นะด้านหลังเป็นท้าวเวสนะครับ หายากด้วยนะครับผมสร้างสร้างปีหกสามนะครับ เหรียญนี้สร้างปีหกสามนะครับ นะ นี่ก็พระปิดตานะครับ พระปิดตา กระหนกข้างร้อยปีนะครับทีมงานพี่เสียนะครับ อันนี้ก็เป็น โรยพยัคฆ์ไก่นะครับ ทุกเหรียญที่พูดมานะครับผมแจกฟรีนะครับ แจกฟรีให้พี่ๆทุกท่านนะครับแจกฟรีนะเพียงแต่ขอค่าส่งแค่สามร้อยสามสิบสามบาททุกรายการแค่นั้นเองนะทุกเหรียญนะ นะครับทุกเหรียญมีค่าส่งนะครับแค่สามร้อยสามสิบสามบาทนะครับ แต่ว่าแจกฟรีนะครับผมนะแจกฟรีทุกเหรียญนะครับ นะครับ ใครสนใจเหรียญไหนก็ ทักแชททักไลน์มาได้นะ หรือว่าจะโทรสอบถามได้นะ นะแคปหน้าจอมาได้เลยนะผมนะสนใจเหรียญไหนนะแจกฟรีนะครับ แล้วก็มี กล่องลุ้นนะครับ นะเป็นกล่องลุ้นนะครับผมนะเหลือสี่กล่องนะครับ ยังไม่มีใครปิดเพิ่มมานะ แต่ว่ามีลูกค้าปิดเพิ่มไปแล้วปิดไปแล้วก็มีนะ มีแค่ มีโปรโมมีแค่สี่เหรียญเองนะครับผมมาผมทำ พิเศษนะครับแค่สี่เหรียญเองนะอ่าสี่สี่กล่องนะครับ กล่องสุ่มนะครับผมกล่องสุ่มนะครับ ผมทำกล่องสุ่มแค่สี่กล่องเองนะครับ นะ ในกล่องนี้แพ็คพระเรียบร้อยนะครับมีพระทุกกล่องนะครับ กล่องหนึ่งจะมีไม่ต่ำกว่า สามถึงสี่ เหรียญ นะครับกล่องหนึ่งมีไม่ต่ำกว่า หนึ่งถึงสอง เหรียญนะครับผมนะ นะครับกล่องหนึ่งนะครับไม่ต่ำกว่า หนึ่งถึงสอง เหรียญแน่นอนนะไปลุ้นเอาที่บ้านเลยได้เลยนะครับแต่เป็นพระเหรียญหลวงพ่อพัฒน์สวยๆอย่างนั้นนะครับ เป็นเหรียญหลวงพ่อพัฒน์สวยๆอย่างนั้นนะครับ มี เลขหนึ่งเลขสอง เลขสามแล้วก็เลขสี่นะครับสี่เหรียญอ่าสี่สี่กล่องนะครับผมกล่องสุ่มนะครับ นะมีมีเซอร์ไพรส์ทุกกล่องนะครับผมนะมีเซอร์ไพรส์ทุกกล่องนะครับ เป็นเหรียญ พระหลวงพ่อพัฒน์สวยๆอย่างนั้นนะครับในสี่กล่องนี้นะไปลุ้นเองนะครับ คือพร้อมส่งได้เลยนะครับ ทุกกล่องพร้อมส่งได้เลยนะครับเพราะว่าผม ผมแพ็คนะครับผมเอาเอาพระแพ็คไว้ทุกกล่องนะครับแต่ผมจำไม่ได้เหมือนกันนะว่า กล่องไหนรุ่นไหนนะครับไปไปลุ้นเอานะครับนะ มีแค่สี่กล่องแค่นี้นะครับนะ นะพร้อมส่งเลยนะครับแพ็คผ้าเรียบร้อยนะครับ นะมีหลายเหรียญนะครับในกล่องนี้นะคุ้มแน่นอนนะครับในราคา สี่ร้อยนะครับผม ในราคาแค่สี่ร้อยบาทนะครับ นะในราคาแค่สี่ร้อยบาทนี่คุ้มแน่นอนนะครับ มีพระทุกกล่องนะครับมีพระทุกกล่องนะ เนี่ยกล่องหนึ่งนี่ก็มีอยู่หลายเหรียญเลยนะครับหนักๆทั้งนั้นนะ นะครับ สี่ร้อยนี่ผมรวมส่งให้นะสี่ร้อยนี่ผมรวมส่งให้เลยนะ นะกล่องสุ่มนะครับผม นะใครอยากได้กล่องสุ่มแบบราคาคุ้มๆนะครับ นะราคาคุ้มๆนะครับเป็น เหรียญหลวงพ่อพัฒน์นะครับนะก็ทักมาได้นะ หนึ่งสองสามสี่นะทักมาได้เลยนะเอาเอากล่องไหนนะครับ กล่องหนึ่งนี่ก็หนักๆทั้งนั้นนะครับนะหนักทุกกล่องนะครับ ผมใส่ผ้าไว้อย่างดีนะครับพร้อมส่งเลยนะ นะพร้อมส่งเลยนะครับผมนะแพ็คไว้อย่างดีนะครับ นะครับ พร้อมส่งได้เลยนะครับ สนใจกล่องไหนนะครับนะ สนใจกล่องไหนก็ทักมาได้เลยนะครับ <coughs> นะ ราคาสี่ร้อยนะครับราคาสี่ร้อยบาทรวมส่งนะ ปกติผมขายสี่ร้อยเก้าสิบเก้านะครับ ปกติขายแค่สี่ร้อยเก้าสิบเก้านะแต่ว่านี้ขายแค่ สี่ร้อยบาทนะครับผมนะขายแค่สี่ร้อยบาทนะ นะครับ มีหลายรายการนะเจริญพรสองนะครับ ปิดตากนกข้างนะครับฝังตะกรุดนะครับหลวงพ่อพัฒน์ทั้งนั้นนะบอกแค่นี้นะครับผมนะที่เหลือไปลุ้นเองนะครับนะ หลายรายการหลายลุ้นนะแต่ละกล่องนะครับ นะ ชอบชอบกล่องไหนก็ทักมาได้นะหนึ่งสองสามสี่นะ ส่งพระทุกวันนะครับผมนะ ก็จะมีประมาณนี้นะรายการคร่าวๆที่ แบ่งให้นะครับผมนะ แบ่งให้นะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอฝากไว้แค่นี้นะครับผมนะเดี๋ยวใครชอบก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับผมนะแล้วก็ ทักมาได้นะครับผมถ้าสนใจรุ่นไหนนะ เพราะว่าพระผมนี่เป็นพระแบ่งปันจริงๆนะครับ พระแท้แบ่งปันนะครับพระแท้แบ่งปันราคาถูกนะครับ หาที่ไหนไม่ได้แล้วครับผมนะครับหาที่ไหนไม่ได้แล้วนะครับ รีบรีบปิดมาเลยนะครับนะ นะครับอันนี้ก็แจกทั้งนั้นนะครับผมนะอันนี้ก็เหรียญแจกทั้งนั้นนะครับผมนะเหรียญแจกทั้งนั้นนะครับ ก็คลิปนี้ก็ขอฝากไว้แค่นี้นะครับผมใครชอบก็ช่วยกดติดตามช่อง Big Survey ให้ด้วยนะครับ นะ